เมื่อพูดถึงเรื่องฝึกหัดจิตก็ต้องพูดถึงเรื่องอาการของจิตฝึกหัดจิตก็ต้องพูดถึงเรื่องจิตให้รู้จิตเสียก่อน,นจึงค่อยฝึกหัดจิตได้ถ้าไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวจิตก็ฝึกหัดจิตไม่ได้ฝึกหัดเข้าไปงั้นน่ะมันก็นำไปตามเรื่องตามราวของมัน มื่อจากจุดหมายของที่ตั้งของจิตเหยนั้นควรที่จะให้จับตัวต้นของจิตได้แห่ก่อนอาการมันหลอกมันหลอนมันโกหกมายาท่านเรียกหลายอย่างหลายเรื่องจิตนำ จิตเป็นผู้แปลกเพศเป็นผู้ปุงผู้แต่งจิตเป็นคนหลอกคนลวง <c oughs> จิตมีมายาสาไถจิตเป็นมารจิตเป็นกิเลสหลายเรื่องหลายอย่างท่านพูดทั้งเรื่องจิตทั้งนั้น <c oughs> ไม่พูดทั้งเรื่องทางชั่วไม่ทางดี <c oughs> เนทางที่ดีท่านบอกว่าจิตดังดันสุขขาวหังจิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำสุขมาให้จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำความสุขมาให้มี่ยากคนที่เข้าใจ จิตที่ฟึกงฝนแล้วนั่นมันอยู่นิ่งสงบนั่นแหละความสุขยิ่งใหญ่แต่คนไม่ชอบนั้นพาวิ่งพาว่อนพาปรุงพาแต่งพาคิดพานึกทสงสายด้วยอการต่างๆนั่นนหะค่อยชอบ ควาะวิสัยของใจของจิตนั่นมันแต่ไหนแต่ไรมามันไม่อยู่คงที่ประมาณมันกระลีงเต้นอยนอืยนองั้น่ะกระโดดโลดโผน่เ่นืงั้นคนเราก็เลยเข้าใจว่าเป็นความสุขความสบาย ระโดดโดดโลดโผนนั yeah. ้นเข้าใจเป็นของสุขของสบายจิต <ä> ท <h> so ี่สงบที่อบรมได้แล้วเข้าใจว่าเป็นเครื่องเดือดร้อนคือคุมให้มันอยู่คงที่มันไม่โดดโลดโผนเห็นนั้นเป็นจิตนั้นอยู่ในบังคับไม่มีสละความเข้าใจของคนเป็นอย่างนั้น <c oughs> จิตที่ควบคุมได้แล้วนั้นท่านบอกนำความสุขมาให้ให้คิดดูว,ว่าอันจิตจิตท,ที่มาหยุดไม่นิ่งนั้นนะมันเดือดร้อนรุ่นไหวไปกระซับกระสายไปหาสิ่งที่รักที่ชอบที่ยินดีพอใจกระเพิดเพลินเจะเริญนใจ ไปถึงไปถูกสิ่งที่ทุกที่โศกที่เศร้าเสียใจก็เดือดร้อนนวนไหวร้องไห้รองหมมันไม่อยู่นิ่งไดถึงว่าจิตที่เป็นกลางหรืเป็นูกเปย์ขาไม่มีเลยความเฉยเฉยคือความเปย์ขาไม่มี เพาะมันไม่มีนั่นแหละมันจึงเห็นว่าเป็นทุกข์ันเมื่อไม่มีเมื่อมีขึ้นมาได้ยังเห็นว่าเป็นทุกข์ <c oughs> มันเป็นมิสัยของจิตต้องดินหลนอย่างนั้นเคยเข้าใจว่านั้นเป็นความสุขสบายเราทำอย่างไรจึงจะให้ความที่จะให้ยินดีพอใจกับความสุขอันนั้น ความสงบก็ยังไม่ได้ก็ยังเมื่อได้แล้วก็ยังไม่ยินดีซ้ำอีกมันเหลือกำลังที่จะพิจารณาให้เห็นได้ฝ <c oughs> <c oughs> ึกหัดจิตตรงนี้แดละให้เข้าถึงความสงบแล้วเกิดความยินดีพอใจอิ่มใจกับนั้นให้อยู่กับนั้น จึงจะได้ความสุขความสบายไม่พอใจก็ไม่ยินดีพอใจก็ไม่เกิดความสุขเหมือนกันอยาความสุขไปเอาไหนหล่ะฟาน่ไม่ยินดีพอใจกับความสงบเลยไปเอาความสุขที่ไหน, <c oughs> ไหนแต่ไหนแต่ใดมาหาความสุขได้ยากมนุษย์ชาวโลกนี้ ตั้งร้อยตั้งพันร้อยเป็นร้อยแหละไปหาความสงบสุขไม่ได้ถึงแม้พวกปฏิบัติก็ลองดูเถอดจะอยู่ได้สักครู่หนึ่งขณะหนึ่งเทนะ่านั้นวิ่งว่อนอย่างนั้นะหาความสงบสุขไม่ได้จึงว่ามนุษย์ชาวโลกยินดีพอใจในวิสัยของของมารคือความทุกข์อันเอง ันหลอกมันลวงหลงไปตามวิสัยของมันว <c oughs> ิสัยชอบวิสัยรักวิสัยยินดีพอใจเพลิดเพลินเจริญรุ่งไปกับสริงงต่างจริงทั้งหลายนั้นหาได้เข้าใจว่าเป็นของไม่มีสาระไห้ เรายินดีในสิ่งใดเพลิดเพลินร่มลงในสิ่งใดสิ่งนั้นไม่ใช่ที่จะมั่นคงทาบอีวันหนึ่งจะต้องชิบหายเสื่อมสูญจากความเป็นจริงยินดีในสิ่งของวัตถุต่างๆเงิน,เนทองเขาของสมบัติเรายินดีพอใจชอบใจ สิ่งอนั้นหาได้รู้จักว่ามันจะผัดผ่า,ภาจากเราไหมเข้าใจว่าเป็นของตนของตัวจริงๆจ,จังคืออัตตาคือตนตัวยึดมัน่นถือมัน่นเวลามันเสื่อมสูญไปเกิดเศร้าโศกเสียใจเดือดร้อนนั่นมันความสุขที่ไหน,นั่ะสิ่งที่รักที่ ถ้าหากาพัดผ้าจากของรักของชอบใจท่านก็บอกไว้แล้วว่าพัดผ้าจากของรักชอบใจเป็นธรรมดาแต่หากบันเสดไม่เห็นเป็นธรรมดาสิมันเห็นเป็นของตนของตัวจริงจังแค่ที่จริงมันธรรมดามันต้องเป็นอยู่อย่างนั้นเราเข้าไปสวมไป รักไปกอดเอาเฉยๆนี่เอามาเป็นของตนของตัวเฉยๆ <c oughs> ิงนั้นจะต้องวัดภาจากไปเป็นธรรมดา <c oughs> ิยะโตยายะเตะโซโกรักในสิ่งไหนชอบในสิ่งไหความโศกเกิดจากสิ่งอน,นั้นเนี่ ถ้าหากพ่อแม่ที่น้องบุตรหลานของเราเป็นของเราแล้วเธอเป็นของเราพัาดภาคจากไปมีความทุกสบกแสนที่จะทุกโศขั้นหากเป็นคนอื่นคนไกลที่ไม่ใช่ญาติของเราเขาเฉย มันนั่นแหละปิยโตยายเตโตโกปิยโตยายเตพยังภัยเกิดจากของรักความโศกเกิดจากของรักภัยเกิดจากของรักภัยอันตรายต่งตางๆที่มาถึงลูกของเราหลานของเราพ่อแม่พี่น้องของเรา เกิดความเดือดร้อนนุนวายเพราะถือว่าเป็นของเราถ้าภัยถึงคนอื่นเฉยเราไม่เห็นคือเดือดร้อนรุนวายอะไรปีญาตุยีปมุตตสานตีโสโกพุโตพอยงเถ้าไรไม่เกิดความรักก็ไม่มีภัยไม่มีความสุข อันนี้แหลจิตมันหลอกกลวงของเขากับของเราก็เหมือนกันเกิดมาในโลกนี้เหมือนกันทตาสีน้ำเหมือนกันทตาสีน้ำไฟลมเหมือนกันทุกตัวตที่เราไปสมมติว่าเราว่าเขาแล้วนั้นมันยังคอยทุกข์มันคอยเป็นโศกมันคอยเดือดร้อน นั่นแหมันหลอกสมมุติว่าเราว่าเขามันหลอกสมมุติว่าตัวนูตัวนั้นมันหลอกแท้ที่จริงอไม่ใช่ของใครของเกิดดับเกิดดับเองนั้นจึงควรพิจารณาอยู่เสมอเสมอว่าของอันนี้เป็นเกิดดับเกิดดับเีงนั่นตลอดเวลา จะให้เข้าไปยึดไปติดได้ถ้าหากเข้าไปยึดไปติดก็ต้องบอกเหมือนด้วยงั้นนั่นมันหลอกกลวงเราแล้วจิตมันหลอกกลวงเราแล้วมันเราลวงให้เราหลงให้โมเมาแต่พระพุทธเจ้าท่านสอนพวกเราสอนนักสอนหนา ัวพวกเราจะไปหลงไปหลงตามมันตามเลขคนมายาของมันสอนเท่าใดก็นยังไม่ปยังไปจิตกับเลขกลของมันมายาของมันอย่างนั้นเนี่ยนี่จะจึงว่ามันยากยากตรงนี้แหละย, <c oughs> ยากที่จะละจะถอนตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องละตรงอื่นไม่ต้องถอนตรงอื่นแนละ้ว จะอยู่ใกล้ชิดกันก็ตามไม่อยู่ไกลแสนไกลก็ช่างเถอะถ้าหากล่าตรงนั้นแล้วอยู่ใกล้คิดกมอนก็อยู่ไกลอยู่ไกลก็ยิ่งแสนไกลไปห่างเหินจากเราตั้งร้อยโยดผันโยดอย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นเฉพาะตรงเราก็แล้วกัน เอาตัวของเรานี่เสียก่อนเรารักเราชอบเรายินดีพอใจแขนขาไว้ว่าทุกสิ้นส่วนเธอเป็นของตัวเจ็บหงูเจ็บตาเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเอวก็เข้าใจว่าเป็นของเรา แค่ได้จริงจิตแต่มันหลอกมันเกิดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันทั้งเป็นอย่อย่างนั้นสิ่งที่กระทบกระเทือนมันก็กระทบกระเทือนเดือดร้อนอย่อย่างนั้นตามเรื่องของของจิตให้ตามเรื่องของกายจิตไม่ได้เกี่ยวจิตจิตไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็หมดเรื่องนั้นไปถ้าไม่เชื่อก็ลองดู จิตจะาทำความสงบเต็มที่แล้วนะเขานั้นหายหมดไม่มีอะไรหรอกพิจารณาเฉพาะนี้ียก่อนเห็นเฉพาะนี้จริงจังลงไปไ้ก่อนแล้วยเข้าไปพิจาจรณาสิ่งอื่นต่อไปจจึงว่าตัวของเราเนะี่ยเป็นบทบาทที่ตั้งของธรรมทั้งหลาย <c oughs> พิจารณาได้ก็เอาพิจารณาไปถึตัวของเราถ้าพิจารณาตัวของเราแล้วไม่ชัดเจนในตัวของเราแล้วไม่ปล่อยวางในตัวของเราแล้วสิ่งอื่นไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วมันต้องเกี่ยวข้องทังเร <c oughs> ื่อง,งอื่นหมดทุกสิ่งทุกอย่างย <c oughs> ีงว่าธราไมอยูนในที่นี้ เห็นที่นี่เป็นธรรมที่อื่นที่อื่นมันก็เป็นธรรมมดของอื่นก็เป็นธรรมมดธรรมคืออะไรก็ถ้าสีน้ำไปลงเรียวกว่าธรรมธาตุพิจารณาเป็นธรรมธาตุความเกิดความดับเป็นธรรมธาตุนั่นเองพิจารณานี่เป็นธรรมธาตุแล้ว สิ่งอื่นนอกจากกายของเราก็เป็นธรรมธาตุทั้งหมดที่ไหน,ยนอย่างไรมันจะเป็นธรรมธาตุเราตรงนั้นเนี่ยให้มันชัดเจนตรงนั้นเนี่ย <c oughs> แท้ที่จริงมันเป็นธรรมธาตุอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุนั่นสิมันสำคัญตรงนั้นเลย เราเกิดขึ้นมาได้เรียกว่าเอาธาตุสี่เจน้ำไปลงมาเกิดนั่นแหละธรรมธาตุมันเป็นแข้งขาวัย่วะทุกชิ้นส่วนนั่นก็เป็นธรรมธาตุทั้งหมดแต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุเห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเห็นเป็นเราก็เข้าขึ้นมามันยังไม่มันจึงไม่ลงเป็นธรรม มันเป็นโลกไปเช่ไมสมมติบัญญากไปเช่ไมสมมติว่าต,ตัวนวตัวสมสสมติว่าแขงว่าขาว,ยวายวะทุกสิ่งส่วนสมมติว่ไม่เป็นสมตมติไปเช่ไหมถ้าปิญญาลงถึงธรรมท่าแล้วไม่มีหรอกของพระนาของมันเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเกิดขึ้นมา้ล้กก็ มันกระดับลงไปของเก่าเกิดขึ้นมากระดับข้องเก่าเรื่องธรรมธาตินั็นเองเราไปสวมเขาเอาจิตญาณนี้เขาไปสวมเขานะั้นไปถือเราที่เฉยนี่นันอย่างว่ามันหนาแน่นยิ่งกว่าหนายิ่งกว่าภูเขามันบังอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่เห็นชัด ตามเป็นจริงของมันตรงนั้นฮะถ้าหากว่าเห็นชัดตามเป็นจริงของมันแล้วของนั้นไม่มีหรอก <c oughs> สมมุตบิบนรยัติเฉยๆนี่นะถ้าตนว่าตัวว่าเราเขาสมมติทั้งนั้นถ้าไม่เห็นสมมติ แล้วเราไม่ยึดถือกักบเป็นวิมุตเท่านั้นเองเอาละเทศเท่านั้นเนี่ย,นนยตั้งสมาธิให้แน่วแน่ลงเป็นกลางใช่ก่อนความเป็นกลางนั่นน่ะมันสามารถจะเอียงไปข้างหน้าข้างหลังได้แต่ดีนะนะคนใดท่นั่นเน่ะ ื่อตั้งตัวเป็นกลางแล้วเมื่อไรแล้วนั้นจะเห็นตัวอดีตอนาคตพร้อมกับปัจจุบันด้วยเราตั้งจิตกำหนดที่แรกให้เป็นกลางให้ถือเอาตรงกลางนั้นซะก่อนเป็นอารมณ์เมื่อมันไม่อยู่ก่อนึกเอาคำปฏิกรรมไปผูกมัดไว้ นึกคุโทโธหรืออนาปาเสติเอาตรง,ตรงกลางๆกันและถ้ามันอยู่ตรงนั้นอ่ะในมนวุวอกแวกไปที่ไหนถ้ามันออกไปมันไปข้างหน้าข้างหลังมันไปอดีตอนาคตคนรู้ตัวอยู่เสมอว่าน,นั่นมันเป็นจิตนไม่ใช่ใจใจมันต้องกลางสิมันจะค่อยเป็นใจ ตัวนี้เป็นตัวเดิมตัวจิตนั้นเป็นตัวจรไปตั้งหากแน,น่นอนไม่ใช่ของของเดิมมันเราพิจารณาจะต้องเข้าหาของเดิมจึงจะรู้เรื่องของจิตถ้าไม่รู้จักตัวเดิมก็ไม่รู้จักเรื่องจิตถือจิตนั้นเป็นตัวเดิมใช่ไม่ได้ คือตัวเดิมมันไม่คิดตัวเดิมมันไม่มันไม่คิดไม่นึกมีความรู้สึกอยู่เฉยๆ <c oughs> ตัวจิตคิดนึกสงสัยไปมาแรงต่างๆเป็นตัวจิตส่งื่นไม่ใช่สรงเฉยๆมันส่งแบบปรุงไปแต่งใช่ด้วยมันเลยเจเลยเปิดเปิงไปใหญ่โตเมื่อเข้าถึงตัวใจมันก็หมดเรื่อง อาไรด้ยังว่าถ้าหาไม่เข้าถึงความสงบคือตัวกลางเมื่อไหร่แล้วจิตจะไม่มีการนิ่งเลยถ้าเข้าถึงตัวกลางแล้วจะนิ่งอยู่เฉยแต่ว่ามันไม่คิดปรุงแต่งรู้ตัวเฉยเยรู้ว่านิ่งียงแค่ว่านิ่งเฉย การที่จะให้เข้าถึงตรงนั้นมันต้องมีปัญญาชาดเฉียบแตมมคิดนึกสิ่งที่ปรุงแต่งอ่ะนะให้รู้ตัวปรุงแต่งไปจนรู้เท่ารู้เรื่องมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะเข้ามันหมดที่ไปแนละ้วมันจะรวเข้าเาเป็นใจของเก่าตัวใจตรงน,นั้นจึงว่าเป็นของจริงของเดิมแท้ เราจะไปเกิดที่ไหนก็เอาตัวใจไปเกิดจะไปเกิดพบชาติใดก็เอาตัวใจนมาเกิดอยู่ในโลกนี้ก็ตัวใจเนี่ยไปออกไปจากใจนะไปวุ่นวี่วนไหยสารภัพทุกอย่างที่ทุกข์เป็นโศกเดือดร้อนโดยระการต่างๆกัตัวใจตัวน,นั้นนะ่ยยังรักษาใจนะให้สงบอยู่นิ่งเข้าถึงนใจกลางเป็นที่รู้เรื่องของจิตเอาเท่านี้ละไม่ต้องออกมาก Ah <clears throat>